สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ หลังจากลงโขกลงปลามาแล้วมันนี่ครับ ลงทุ่งลงทาลงน้ำลงหนองครับ ทั้งหนองสาหน้าบ้านพี่น้อง ได้ขี้เดียนมาแน่ครับ สิบกว่าตัว ปีกายให้เบ็ดไว้หาสิบหลังเหลือสิบแปดหลังพี่น้อง มาลองเบิ่ง หมันมันครับ ก็เป็นกำลังจะลงดินครับ คำม่อยม่อยลงแล้ว นี่แหละพี่น้องเบ็ดเหลียครับ ขั้นมันดี ฟ้า ฝนดี น้ำทาอุดมสมบูรณ์ก็จังเทียเพิ่มครับ นี่รอมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับ ทั้งน้องบ้านเขาแหละพี่น้อง บรรยากาศจำแรงครับ ใส่เบ็ดลงมันก่อนครับ หนุนกันเด้อครับพี่น้องนะ หลังแรกครับ กี่เดือนเสียเป็นตัวเลยครับ หลังแรกพี่น้อง ไป ใส่ไปเรียหลังสองครับ เป็นว่าหน้านี่ปลากำลังขึ้นฟังมันนะพี่น้อง เอาเสียบเงี้ยมันครับวันนี้ หลังสองพี่น้อง ไปใส่ไปเลยครับ หอยก็ไหลพี่น้อง หลังสามครับ ใส่แบมกันเลยเด้อพี่น้องนะครับใส่แล้วจังมาลุ้นกันย่ำแรงพี่น้องครับ มันเขาแรกมา ใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วมานี่พ่อเห็นพ่อหนูพี่น้องเอ้ยครับ เลยมาห่างหนูไว้ยามเบ็ดพร้อมครับ ห่างหนูไว้สิบกว่าหลังพี่น้อง ยามเบ็ดไปน้ำครับ อุ้ยเบ็ด เบ็ดก็ดีๆพี่น้อง เป็นห้อยขี่ว่าแต่ว่ามีควันตะกิ้งไข่พี่น้องเอ้ยครับขี่หนูครับ จักที่จำได้บ่จำได้ดอก พยายามเห็นมึงห้อยมัดหญ้าพี่น้อง มัดหญ้าเลยครับ ทางนี้ก็ห้อยเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ห้อยหมุนไปซื้อ บ่ถือครับ ห่างไปหาแต่มือเจ้ามันถือพี่น้อง ยามเบ็ดไปน้ำครับ ผลเบ็ดก็ดีๆพี่น้องเอ้ยครับ มาสุดเลย อุ้ย ไม่ยังพี่น้องว่า ฮึ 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 ไม่ยังครับ ยักยักมานะ คือติงคือบ่ติง โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นหมดครับ ฟังเสียงฟังเสียง ฟังเสียงคู่ครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ ฟังเสียงคู่พี่น้องเอ้ยครับ นี่ป้าหยาพี่น้อง ว้าว้าว้า โอ้ย จักติดตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง เพราะแต่เสียงคู่โลดครับ เอาเอาเอาปลดออกคนเดียวครับ เอา อย่าไปมันกันเรื่อยๆพี่น้อง มีใส่สมบูพี่น้องเอ้ยครับ พูดอีกหลังหนึ่ง ยามเบ็ดไปน้ำครับ เบ็ดกับวิ่งแนวถือ ซื่อๆอยู่ครับ โอ้ถือบ่วงคนรถจ่อยพี่น้อง <laughs> ขวดบ่ได้แอะ ยินแต่เสียงเอาละพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับ เบ็ดกับวิ่งแนวถือก บ่วงถือกแล้วบนรถใจพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับ นี่อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ก็หลุดแล้วพี่น้อง โอ้ยตายตื่น <laughs> นี่ที่เราตื่นตื่นครับพี่น้องกลางคืน เอายับไปกันเรื่อยๆครับ มาเบิ่งเบ็ดหลังนั้นพี่น้อง ปลาตองครับ เจอแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาตองครับปลาตองมาแล้วหนึ่งแต้มครับเบ็ด โอ้พวกเราคนเดียวครับอันเนี้ย ไปเบิ่งแล้วนั่นคือยังตีลงแรงๆอยู่พี่น้อง ไปลงแรงๆครับ พี่น้องว่าเป็นอย่างลองกันดู อุ้ยปลาตองอีกพี่น้อง <laughs> มันนี่มันจะปลาตองครับ สองตัวเลยพี่น้องเอ้ยปลาตองพี่น้อง นี่ ปลาตองปลาตอง สองแต้มแล้วครับ โอ้มันจะปลาตองพี่น้อง เอาปลดเขาเดียวครับ ไปย้ำเติมกันไปเรื่อยพี่น้อง ไปอีกรอบพี่น้องพา ไปอีกครับ ไปดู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 พุ่นพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นไปพี่น้องว่า โอ้ยปลาตองอีกพี่น้อง <laughs> สามตองแล้วครับ อืมโอ้ยรถจ้อยโอ้ยตองสามรถเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายแต่ว่า สองตองตองสามรถครับ โอ้ยแล้วหนึ่งพี่น้อง เอาเอาเอาไปเรื่อยครับ เอาย้ำไปกันเลยครับ พวกนี้นะพี่น้อง ปลาหยาครับ หนูกระไรพี่น้อง ปวด เอาอีกแล้วพี่น้อง อีกตองครับ ตองอีกตอง พี่น้องเอ้ย ตองสามตองสี่ครับอันนี้ตองสี่พี่น้อง อ่า สี่ตัวสี่ตัว สามตัวครับตัวสี่หลุด ฮะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันเหนียวขึ้นมาสูงครับ ตองสี่พี่น้อง ตองสามหลุดครับ ไล่เอาตองสี่เลยพี่น้องเอ้ยครับ อ๋อปลดออกเขาเดียวพี่น้อง ฮะรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง เห็นไหมสามตอง ตองสี่หลุดพี่น้องเอ้ยครับเสียดายครับ พูดพี่น้อง มาไม้ไม้พุ่นครับพูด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  ยังพี่น้องว่าไปครับพูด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 เอาลุ่นพี่น้องลุ่นครับไปยังพี่น้องว่า ตองอีกพี่น้อง <laughs> นี่ ตองหาครับ แต่ว่าได้สี่ตองพี่น้องเอ้ย นี่แต่ปลาตองล้วนเลยพี่น้อง สุดยอดครับลาบเหนียวนี่พี่น้องเนาะ แต่ปลาตองมีแต่ปลาตอง สี่ตองครับตองหารุดพี่น้องหมานลูกพี่น้องเอ้ยครับมื้อนี้ ปลาตองครับ มันตองกายได้พี่น้องเลย ปลาตองกายเป็นตัวใหญ่ครับ เอา สี่ตองก็ถือว่า พออยู่ไม่กินหรอกครับได้ลาบเหนียวครับ หาอยู่ให้กินไว้พี่น้องครับถือว่ามื้อนี้หมานครับ ตองหา สี่ตอง ตองหารุดครับ อ๋อ ถือว่าบ่ขาดแรงกันง่ายเนาะพี่น้องเนาะครับ อ๋อ มื้อเช้ารอลุ้นกันอีกเที่ยวนึงครับ ว่าจะหมานมาหมานเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ลาพี่น้องพี่น้อง มื้อพอกันไหม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ